ฟ้ายังคงกว้างใหญ่ฝันยังคงแสนไกลถ้าแม้ว่าเรายังหวั่นยังกลัวคงไม่มีทางได้ดังใจฟ้าคงไม่กว้างเกินฝันคงไม่ยากไปแค่ขอให้ใจใหญ่
สวัสดีครับเพื่อนๆ มาอยู่ผมเองนะครับมิซุงไฮแลนด์นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรนะผม ก็ไม่มีอะไรมากแล้ว เราไปเล่นกันดีกว่า มา แมทฟาว เรามาเลือก agent ของเรากันดีกว่านะเพื่อนๆ เอ่อ เลือกอะไรดีวันนี้ มาเพียบเลยวันนี้ เล่นบีสดีกว่า ไม่ค่อยได้เล่น พูดจริงนะ พอหลังๆ พอหลังๆมา พอ Valorant agent มันเริ่มเยอะเนี่ย บีทไม่ค่อยได้เล่นแล้วจริง บีทนี่คือแบบโอ้โห บางสถานการณ์ บางงานหรือ หรือใจอยากเล่นก็เล่นอะ อะไรประมาณนั้นนะฮะ เฮ้ย มาแล้ววะ มาแล้วก็ดี เราจะได้ ออกโรง ออกจากโรง โรงฝึก โรงรถ โรงอะไรวะ โรงศพ ทุย แหม โรงอาบน้ำ เฮ้ย โรงพัก เฮ้ย ก็ไม่ใช่ เอาเป็นว่า ออกมาเล่นกันดีกว่า
My ult's not ready.
My old is not not ready. มีสกิลแรกแล้ววะ Fault Line Roller Thunder Flash Point After Shock โอเค พอจำได้อยู่ สวิปเพย์นะเพื่อนๆ เห็นไหมเพียบ อ่า อ่า Are you gonna be there?
Spike planted.
Blinding!
อุ้ยแม่
Worthless. Blasting! Concussing!
Last player standing.
ไม่ได้เสือสี่ยังไม่ได้โดนอีกกูเว้ยบ้า คุยจัดใช่ไหมคุยจัด ไอตัวที่เหลือมันทำเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ไอตอนที่มันออกมา อย่างงงอ่ะยันแน่
Never show weakness.
มาไงนี่เพื่อนๆมาไงนี่
Ever.
มาไงนี่ มาไงกันครับเนี่ย ตายโหง หันซ้ายเจอ ไม่ใช่ หยุดเดิน
Gun here.
ไอเป็นดอลอะไรวะ
Flash out!
One enemy remaining. Spike down A.
อูเย็ดแม่เออ แปดสิบ แปดหนึ่งแปด แปดสอง สิบหก นะครับผม แปดสาม ยี่สิบสี่
Time for them to kneel.
เฮ้ย กลัวไม่ใช่ ใช่ ลืมมาแล้วกู ไอ้เหี้ย ความลงความรู้ได้มาจากอาจารย์ ไม่ได้ใช้ครับ ใช้แค่บางเรื่อง แล้วก็บางส่วน แล้วก็บางอย่าง แล้วก็บางสิ่ง จริงๆ ส่วนบางอย่างก็ ถ้าไม่ได้เฉพาะ ถ้ามันไม่ได้เฉพาะทางจริงๆ แล้วก็
They want to fight?
ไม่ได้ใช้เลยนะจริง
Let's fight.
เคยคิดจริงใช่ไหม ก็ดี
Smoke's down. Trevor! Blinding!
Lightning แล้วมึงเพิ่งมาช่วยกู ฮะ ฮะ เพิ่งมาช่วยกู ถ้าทำแบบเมื่อกี้ อย่าช่วยไอสัตว์ อย่าช่วยเย็ดแม่ อันนี้เขาเรียกว่าให้เพื่อนไปตายก่อน
Spike planted.
นะครับ จริงกูอยากไป จริงกูอยากออกไปตายแล้วจริงนะ พูดให้ตัวเองดูดีฮะกูนี่ใช่ไหม จริงๆเลย
Last player standing.
Window, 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 window.
Open up the sky!
โอ้ skin กูด้วย มาดูกันครับ น้องบีมเราจะทำอะไรได้หรือเปล่า
Smoke's down.
ปาม แพมแพม ไม่เปิดหูฟังกันหรือหูฟังไม่ได้เสียบหูหรือเปล่า
Last round in the half.
ติเล่นที่ไหนนี่ติดใน คาเฟ่ไหมนี่
No point saving. Spend it all.
แบบอินเดียไหมนี่ อย่า baby come down come down
Reloading.
โอปาสตาปาตาตาโปสตาตาโปสตาตาโปงเราโอ้เรียกกูวิจารณ์เขานะกูแต่กากสุดเลย โค้ชไง เก่งตอนเป็นโค้ช กากตอน กากตอนเล่น
Flash out!
Dead. Concussing! Got you. My ult's ready. That's not ready.
จับได้ครับ
One enemy remaining. Spike down B.
In a fair fight, I'd still kill you.
ขอปืนคืนไอ้สัตว์ พวกเหี้ย
Blinding!
Switching sides.
เป็นเหี้ยอะไรล่ะอ่ะอ่ะอ่ะหลังนี้อาการเริ่มหนักไหมอาการอาการเริ่มหนักเอาเลยเริ่มเริ่มเริ่มเอาใหญ่เริ่มแบบเล่นอยู่ เฮ้ย เฮ้ยฟิลไงฟิลอิน inner inner มาเต็ม สักพักไอ้เหี้ยว่าสักพักนี่กูว่ากูโอ้โหได้ไปอยู่เซาได้ไปอยู่เซาหลินหรือไม่ก็ถ้าไม่เซาหลินก็คงจะสวนสัตว์อะ <laughs> สวนสวนสัตว์ไอ้สัตว์คิดได้ไงวะกู เออแต่มันก็จริงนะถ้ากูอยู่สวนสัตว์นี่อย่าไม่อยากนึกเลย ถ้ากูอยู่สวนสัตว์นะกูคงจะเป็น สัตว์ จำพวกหนึ่งที่เรียกว่า มิวแทน หรือมนุษย์กลายพันธุ์ กูมีพลังวิเศษ <laughs> ที่ไม่ที่ไม่วิเศษเท่าไหร่พลังวิเศษที่ไม่อยากมีฮะ
Launching smoke. Flash out! Clearing out! Spike planted. Blinding! No match.
Came out of nowhere
Cutting through.
จริงๆไม่ได้ nowhere หรอกจริงๆจริงคือกูโง่ฮะกูไม่เห็น
Last player standing.
สายตาอันอัน อันโบรของกูมัน มันแค่นั้นจริงๆ เกาหัวเลยกู ให้คันหัวเบาๆเลย หากความ รักเกิดในความฝัน เราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน สมรบ โดยไม่มองหน้ากัน โอ้เพลงนี้เป็นเพลงที่ดีฮะ ผมเคยฟังตอน อยู่ร้านเหล้า <laughs> แย่มโบ ออโต้ช็อคมันทำเป็นวง
I'll take down the Viper.
กว้างได้ไหมวะ ทำได้แค่บางจุด
Trevor! Launching smoke.
Cutting their vision.
Stim beacon here.
Sight.
Flash out! Blasting! Reloading. Enemy down. Blinding!
Spike down A.
Right there. Got the spike. Spike planted.
One enemy remaining.
เฮ้ย
Last player standing.
Come on bro มันตกใจผมเมื่อกี้ <laughs> Still nice ละมั้งอ่านอ่านแชทหน่อยด้วย
Match point.
We doing this or what?
อย่าบอกใครนะ อย่าบอกใครนะ ว่าที่พี่มาหาหนูอย่าเอาไปบอกใครนะ ให้เป็นความลับ มันจะเป็นไปได้ไหม แค่เธอกับฉันรู้แค่นั้นพอได้ไหม ติดไม่ชอบหรอใส่ตัวกูเองนี่ที่แบบเนี้ยพอเริ่มเล่นเกมแล้วแบบเราเล่นเกมหรือว่าพอเริ่มเล่นเล่นเกมแล้วมันจะแบบมันจะเหี่ยวลงมันจะค่อยๆก้มต่ำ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 ไม่ใช่คนแก่นะเว้ยแม่ยังวัยรุ่นอยู่เลย
My ult's ready. Concussing!
Cutting their vision.
Enemy spotted A. Hey door. Flash out!
Phoenix flank. Phoenix flanking.
Joke's over! You're dead! Clearing out!
ทำไมกู ไม่แฟด
Last player standing. Spike down A.
I don't know why they
Blocking sight. Blocking sight.
they're not listening to you. Are they Are they
One enemy remaining.
Nice try.
Defenders win.
เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็ผม MR.kongkung TH ก็ต้องขออนุญาตจากตัวจากลากันไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่จะดูแลตัวเองด้วยดูแลสุขภาพ ดูแลความมั่นคงของชีวิต โดยเฉพาะการเงิน ถ้าการเงินไม่ดี เราก็อาจจะไม่ได้เจอกันนะครับ แหมพูดซะดีเลยกู จริงๆมันก็ดีนะ ดีแหละ สิ่งที่กูพูดมันก็ค่อนข้างจะดีในบางเรื่อง อ่ะโอเคก็เอาเป็นว่าเจอกันนะเพื่อนๆนะ ไว้โอกาสหน้าวันที่ผมนั้น พร้อมมากกว่านี้ในหลายๆเรื่อง พร้อมทั้งหน้าตา พร้อมทั้งจิตใจ พร้อมทั้งสถานที่ และที่สำคัญ พร้อมทั้งเวลา นะครับ ขอบคุณจริงๆ ที่อุตส่าห์สละเวลาหลายนาทีของคุณนั้น มาดูเด็กน้อยๆคนหนึ่งที่ชอบเล่น ที่ชอบเล่นเกม เอาเป็นว่าเล่นเกมแล้วก็ไม่ได้เล่นเกม ตบปากตัวเองได้ไหมนี่ อืมตบเอาเป็นว่าผมชอบเล่นเกมในอดีต แต่ปัจจุบันก็เล่นน้อยลง และไปทำอย่างอื่นมากขึ้น อืม นั่นแหละ จริงๆเลยกูพอจะพูดแล้วมันก็ไม่มีบทพูดนะ เหมือนไม่ได้เขียนสคริปต์มา เหมือนเหมือนไม่ได้คิดอะไรมา เหมือนแค่แบบ สุ่มสี่สุ่มห้าเตะๆแล้วก็ แล้วก็ปัง จบ เอาเป็นว่าผมไปก่อนดีกว่านะ เพื่อนๆ See you next time บุยบุย